12 วัน 12 อย่าง รวมของที่ซื้อมาปีนี้แล้วดีใจที่สุดที่ซื้อมาเผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังมองหาของขวัญวันที่ 1 ขอประเดิมด้วยสิ่งที่ใช้แทบจะทุกวันไดร์เป่าผมตัวนี้ของ Panasonic มีหัวมาเปลี่ยน 3 หัวนะคะ หัวที่จิ๊บใช้บ่อยสุดจะเป็นหัวนี้เขาจะเป็นหัวที่ช่วยลมอะเป่าแรงยิ่งขึ้นไดร์เป่าผมอะเป็นอะไรที่จิ๊บใช้แทบจะทุกวันเวลาเราเจอพวกไดร์ที่ต้องใช้เวลานานๆกว่าผมจะแห้งอะไม่ไหวสิ่งที่จิ๊บชอบของตัวนี้มากๆอะคือเขาจะมีเทคโนโลยีเรียกว่า Nano Care แต่รุ่นนี้เหมือนจะเป็น Nano Care ที่อัปเกรดขึ้นมาอีกนะคะ จะช่วยให้ผมไม่แห้งเสีย ใครที่เป็นคนทำสีผมอะเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยจะช่วยให้สีผมอะ fade ช้าลง ช่วงที่แบบสระผมบ่อยเป่าผมบ่อย ผมจิ๊บจะแห้งได้ง่ายมากๆ เพราะเราทำสีมาหลายรอบ แต่ช่วงเนี้ยจิ๊บรู้สึกว่าผมมันยังดูมีความแบบเงาๆ มีความเล่นแสงนะคะ
ลมแรงมาก ปรับความแรงลมได้นะคะ 3 ระดับ
รู้สึกได้เลยถึงความแตกต่างว่าระยะเวลาในการเป่าผมอะมันน้อยลงนะคะ และโหมดเนี้ยคือโหมดที่จิ๊บชอบมากๆ
โหมดเป่าหนังศีรษะคือเอาไว้ใกล้ๆอย่างนี้ได้เลย ไม่รู้สึกว่าร้อนเกิน
ใครที่ผมยาวแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะเป่าหนังศีรษะไม่แห้งสักทีนะคะ แล้วเวลาเป่าทีไรอะรู้สึกแบบเหมือนร้อนจะไหม้อะ work สุดๆ จิ๊บใช้โหมดนี้บ่อยมาก อีกโหมดหนึ่งคือมีโหมด skin นะคะ ให้สกินแคร์ซึมสู่ผิวได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในการเติมความชุ่มชื้น
โหมดเป่าสกินแคร์ก็จะเบาลงนะคะ แล้วลมก็ไม่ร้อน
เอาเป็นว่ามัน work มากทุกคน ถ้าสมมติว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง ที่จะทำร้ายผมในทุกๆวัน เราก็อยากจะให้มันแบบทะนุถนอมเส้นผมมากที่สุด เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ แต่ตัวเนี้ยคือรักมากๆ number one อันดับแรกในซีรีส์ 12 days ของเรา ลืมบอกรุ่น รุ่นนี้นะคะ ตัว J ตัว J